สวัสดีครับผมบอมอริทัศน์นะครับผม ยังสมาร์ทฟาร์เมอร์อำเภอเสิงสางปีหกห้านะครับวันนี้ผมจะมา แนะนำแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นสพกเครือข่ายนะครับของเกษตรต้นแบบนะครับนายสมหมายเสมอสมนะครับประธานแปลงใหญ่อำเภอเสิงสางนะครับ ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับ ข้างในมีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างตามผมมา ฐานที่หนึ่งนะครับผมน้ำหมักชีวภาพนะครับน้ำหมักพอดอนะครับอันนี้เราจะทำใช้เองในสวนนะครับเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตในสวนนะครับ นี่ครับ เราจะมีหลายถังนะครับ อันนี้ใช้ ที่สวนใช้เองเลยนะครับ นี่ แทน นะครับ สำหรับฐานเรียนรู้ที่สองนะครับเป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับที่นี่เราใช้ระบบเป็น โซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานสะอาดนะครับ นอกจากนั้นเราจะมีแหล่งน้ำนะครับ สองบ่อนะครับ ใช่ใช่ คือแหล่งน้ำนะครับที่นี่เรามีบ่อพักน้ำด้วยกันสองบ่อนะครับ ที่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบน้ำของเรานะครับ อันนี้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับคือเราจะดึงน้ำมาใช้นะครับ นอกจากนี้ที่สวนยังมีสถานีรับตรวจดินด้วยนะครับผม การจะปลูกพืชทุกชนิดที่สำคัญคือเราต้องวัด พี เอช ของดินนะครับและ ธาตุหลักๆของดินนะครับอันนี้คือเราต้องรู้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราจะวัด ตรวจสอบ พี เอช ดินนะครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับผม ดินแดงจาก พื้นที่ใกล้เอาไปโรยข้างหน้า เอาไปโรย เอา โรยไม่มากก็ได้ครับเอาใกล้ๆที่เป็นแบบ